เฮือนฮั้งสวัสดีค่ะ วันนี้แม่กบจะทำเมนู ราดหน้าหมี่กรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำแป้งราดหน้ากันก่อนนะคะ แม่กบจะใช้เป็นแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ประมาณ 3 ช้อน ใช้แป้งเท้ายายม่อม เพราะว่า ราดหน้าของเราจะได้ไม่คืนตัวง่ายนะคะ ถ้าเป็นใช้เป็นพวกแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดเนี่ย มันจะคืนตัวได้ง่ายค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดี ให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วแม่กบก็จะมาทำในส่วนของน้ำปรุง ราดหน้านะคะ แม่กบจะใช้เป็นน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำเปล่า แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แม่กบจะใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ วันนี้จะทำราดหน้าประมาณ 4 จานค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตีไข่ให้แตกสักเล็กน้อยพอนะคะ แล้วก็ไปพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ก็จะมาเริ่มทำในส่วนของน้ำราดหน้าแล้วนะคะ เริ่มด้วยการเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอม พอกระเทียมของเราหอมดีแล้วนะคะ ก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ผัดให้เต้าเจี้ยวของเราส่งกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ เต้าเจี้ยวของแม่กบส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นแม่กบก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แม่กบจะใช้ฝาปิดเขาสักหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำร้อนได้เร็วขึ้น น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ แม่กบก็จะใส่ผักลงไปค่ะ จะใส่มากใส่น้อยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ในส่วนของผัก บ้านไหนชอบกินผักก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แม่กบก็จะเติมน้ำปรุงลงไปค่ะ น้ำปรุงที่เราปรุงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แม่กบจะคนเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำปรุงของเรากระจายไปทั่วกระทะค่ะ แล้วก็จะรอให้น้ำร้อนนะคะ อีกรอบหนึ่ง เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าไข่ของเราเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ ทีนี้แม่กบก็จะใส่ในส่วนของกุ้งแล้วก็ปลาหมึกลงไปค่ะ แต่แม่กบจะไม่คนเขานะคะ อันนี้สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราคนนะคะ มันจะทำให้น้ำราดหน้าของเรามีกลิ่นคาวนะคะ เราจะปล่อยให้เขาสุกเองค่ะ กุ้งปลาหมึกสุกไม่ยากเนาะ เห็นไหมคะ สุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเติมในส่วนของน้ำแป้งลงไปนะคะ ความข้นหนืดนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหน ข้นมากหรือข้นน้อยนะคะ ถ้าชอบข้นน้อยเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ แต่ในส่วนของแม่กบจะชอบแบบน้ำข้นๆเหนียวๆค่ะ ก็จะเติมลงไปหมดเลยนะคะ แป้งที่แม่กบปรุงไว้ตั้งแต่รอบแรก เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำราดหน้า ทีนี้แม่กบก็จะมาทำในส่วนของการทอดเส้นหมี่กรอบของเรานะคะ แม่กบจะตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนเลยนะคะ แล้วค่อยใส่เส้นหมี่เหลืองลงไปนะคะ ทอด พลิกกลับอีกด้านนึงค่ะ ให้เหลืองกรอบดีเลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะจัดใส่จานเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ราดหน้าหมี่กรอบของแม่กบ ดูแล้วทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่ได้ชอบราดหน้าหมี่กรอบนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่หรือเส้นหมี่ขาวนำไปผัดกับซีอิ๊วดำหอมๆนะคะ เอามาราดกับน้ำราดหน้าของเรา ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าบ้านของแม่กบเด็กๆเขาจะชอบกินราดหน้าหมี่กรอบกันค่ะ แม่กบก็เลยทำราดหน้าหมี่กรอบให้เขา วันนี้นะคะ เฮือนฮั้ง แม่กบ เด็กๆ และคุณยายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ